สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok ทู home ดอท คอม เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับผมด้วยความที่ผมเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับบอกว่าโอ้โหพี่ครับคือตัวไมค์เนี่ยมันยังแบบแพงสำหรับผมเกินไปนะฮะผมอยากได้ไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ที่คุณภาพดีแต่ราคาถูกอีกสักนิดพี่พอจะมีแนะนำไหมผมมีอีกตัวมานำเสนอสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบของถูกไม่ได้แพงจนแบบหูฉีกเกินไปเนี่ยนะครับกระเป๋าตังค์ฉีกเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเจ้าตัวนี้คือตัวไหนเจ้าตัวนี้คือ oker M แปดแปดแปด นะครับเจ้าตัวนี้หน้าตามันทำไมไม่เหมือนคอนเดนเซอร์ทั่วไปนะครับแต่เขาระบุชนิดชัดเจนว่าตัวนี้มันจะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์แต่หน้าตาเหมือนไมค์มัลติมีเดียนะแต่การใช้งานนะครับเป็นรูปแบบของแบบเดียวกันกับคอนเดนเซอร์เลยคือการรับสัญญาณนะครับรอบทิศทางได้สำหรับตัวนี้และดูดสัญญาณได้ดีเลยทีเดียวนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเรามาดูกันสำหรับตัวกล่องนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ผมนำมาให้ดูถึงสองสีคือสีขาวแล้วก็สีดำตัวนี้จะเป็นขาวส้มแล้วก็เป็นดำส้มนะครับผมด้านหลังก็จะมีสเปคบอกสำหรับตัวแพ็กเกจนะครับตัวสินค้าเห็นชัดเจนมีขาตั้งไมค์มาให้แล้วก็มีตัวไมค์แล้วก็เป็นตัวแจ็คซึ่งตัวแจ็คตัวนี้ต่อเข้ากับตัวไมโครโฟนไว้แล้วไม่ไม่ต้องถอดไม่ต้องอะไรเลยนะครับคือใช้งานได้อย่างสะดวกเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วเรามาดูสเปคกันนะครับการใช้งานสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมสเปคเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยแต่คลื่นเสียงเนี่ยครับจะอยู่ใน range นะครับ frequency ที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เฮิร์ตซ์ซึ่งค่ามาตรฐานเนี่ยนะครับก็ ยี่สิบถึงสองหมื่น แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะแคบพอสมควรอยู่ก็รอฟังเสียงกันว่ามันจะเจ๋งไหมและเสียงมันจะโอเคหรือเปล่าสำหรับตัวนี้นะครับผมสายความยาวเจ้าตัวนี้สายอยู่ที่สองเมตรซึ่งยาวพอสมควรนะครับอันนี้ผมต้องบอกเลยใครมีคอมที่วางอยู่ไกลๆอะไรประมาณนี้นะครับสามารถเชื่อมไปไกลๆได้เลยแล้วก็เสียบเจ้าตัวนี้นะครับใช้งานวางในระยะที่พอเหมาะก็ใช้งานได้ทันทีนะครับสำหรับการใช้งานตรงนี้การควบคุมเกี่ยวกับ noise ตัวนี้นะครับก็ถือว่าตัด noise ได้ค่อนข้างดีพอสมควรมันพูดแบบนี้มันไม่เห็นภาพไงนี่คือรายละเอียดนะครับเฉพาะเจาะจงของเขาที่มีความสำคัญผมเจาะให้แล้วทีนี้เราไปชมด้านในกันว่าจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของด้านในแล้วนะครับสำหรับเจ้า M แปดแปดแปด นะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นี่คือสีดำผมตั้งโต๊ะให้ดูแบบเท่ๆเลยผ่านมุมกล้องด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวสิ่งที่เขามีมาให้เนี่ยผมจะมาเจาะรายละเอียดกันว่ามีอะไรบ้างนะครับจริงๆสองส่วนหลักๆที่มีมาให้คือเป็นตัวไมโครโฟนเลยแล้วก็เป็นขาตั้งนะครับในการใช้งานขาตั้งก็ไม่มีอะไรตั้งแบบนี้แล้วก็เสียบไมโครโฟนเข้าเลยนะครับก็จะเสียบได้ประมาณครึ่งท่อนนะครับไม่ต้องเสียบถึงท่อนบนนะครับไม่งั้นมันจะแบบเนี่ยนะฮะผมทำให้ดูมันก็จะแบบเนี่ยเอาลงไปมันก็จะบีบขึ้นแบบนี้มันมันคือมันไม่เป็นธรรมชาตินะครับมันจะหลุดมันจะลุ่ยแต่ตัวนี้มันจะรู้สึกแบบมั่นคงกว่านะครับถ้าเอาไว้ด้านล่างนะครับมันอาจจะหนีบแล้วก็เด้งออกได้อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงกระทบกระเทือนไม่ได้นะครับไมโครโฟนนะฮะฝั่งมุมด้านบนผมจะเจาะรายละเอียดตัวไมค์และตัวขาตั้งให้ดูนะครับตัวขาตั้งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับในการตั้งตั้งแบบนี้เลยใช้งานได้สบายๆและตัวไมโครโฟนเนี่ยนะฮะการรับสัญญาณเขาบอกนะครับผ่านตัวกล่องเลยคือตัวนี้สามารถรับสัญญาณได้นะครับโซนของด้านหน้าจะอยู่ตรงนี้ด้านหลังก็รับได้ เล็กน้อยนะครับ เหมือนเป็นแบบว่าดูดเสียงเพื่อให้เสียงมันคงที่นั่นเองนะครับ ด้านล่างตัวนี้สายแจ็คเนี่ยนะครับเป็นสีแดงเลย แล้วก็ตัวแจ็คเป็นรูปแบบ ที อาร์ เอส นะครับ เป็นแบบ สอง ขีด แต่ผมจะ test ให้ดูกับสมาร์ทโฟนวันนี้มันสามารถใช้งานได้ไหมจะได้ตัดปัญหาสำหรับคนอยากเอาไปใช้งานกับสมาร์ทโฟน อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวไมโครโฟนตัวนี้ไม่สามารถแยกจากตัวแจ็คได้นะครับเขาเสียบมาให้ในรูปแบบของการบัดกรีมาแบบว่าติดตัวไมโครโฟนเลยนะครับ เป็นพลาสติก ติดตัวไมโครโฟน และตัวไมโครโฟนถือว่าเบามากๆ ในการใช้งานน้ำหนักเบามากๆนะครับสำหรับตัวไมค์มี metal panel ในส่วนของด้านบน แล้วก็มีพลาสติกนะครับเป็นส่วนใหญ่สีก็เป็นสีด้านนะครับ มีลวดลาย สอง สีแบบนี้ตั้งโต๊ะก็เท่เหมือนกันน่ะ คือตั้งไว้แล้วก็โอ้โหเขาก็ถามเลยเนี่ยโอ้โหใช้ไมค์อะไรวะมันดูรูปทรงแบบเฮ้ยมันมีทรงว่ะนะมันมีทรงเลยเสียงจะเป็นยังไงตัวนี้ผมว่าสำคัญกว่าฉะนั้นเราไปฟังเสียงดีกว่าผมอยากให้ทุกคนฟังตรงนี้มากกว่านะครับว่ามันเจ๋งอย่างที่หน้าตามันเป็นหรือเปล่าไปฟังเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของการ test ไมโครโฟนแล้วนะครับผมอยากจะบอกทุกคนว่าผม test กับสมาร์ทโฟนนะครับตัวนี้และเสียงทุกคนได้ยินคือเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้เลยผมขอให้ดูเลยนะครับตัวนี้นะครับแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะตัวนี้ไม่ได้เสียบนะครับไม่ได้เสียบแจ็คนะฮะเอามาตั้งโชว์เฉยๆสำหรับตัวนี้นะครับแต่ผมเสียบตัวสีขาวตัวนี้นะครับเสียงจะเป็นแบบนี้เลยนี่คือเสียงแบบชัดๆแล้วทุกคนดูคลื่น wave ผ่านมุมด้านบนนะครับเห็นคลื่น wave กันไหมมันชัดมากแล้วคือมันเต็มสูงมากนะครับมันเต็มแบบเต็มสุดๆเลยสำหรับตัวนี้ก็ถึงบอกว่าเป็นรูปแบบของไมโครโฟนคอนเดนเซอร์นะครับการดูดเสียงผมพูดไกลขนาดเนี้ยเสียงยังเข้าขนาดนี้เลยทุกคนคิดดูนะครับไม่มี volume ไม่มีอะไรให้ปรับเลยนะครับอ่ะถ้าไว้ด้านหลังก็จะประมาณนี้เสียงจะเป็นแบบนี้เลยซึ่งก็เห็นไหมใกล้เคียงกันนะครับแทบจะไม่มีความแตกต่างเลยด้วยซ้ำนะครับผมแต่ความชัดอาจจะแตกต่างนิดนึงแต่ว่าการรับสัญญาณของตัวนี้เนี่ยโอ้โหสุดๆจริงๆระยะในการใช้งานถ้าทุกคนเข้าไปใกล้กว่านี้มันสามารถใช้งานได้ไหมผมจะ test ให้ดูเนี่ยถ้าเข้าใกล้มันจะเป็นแบบนี้มันจะแตกเลยนะครับเสียงจะแตกแบบโอ้โหแตกแต่ไม่น่าฟังเลยแต่ถ้าอยู่ระยะประมาณสักหนึ่งไม้บรรทัดเนี่ยเสียงจะโอเคฉะนั้นการเลื่อนไมค์เพราะมันไม่มี volume ในการใช้งานเราก็ต้องเลื่อนแบบนี้เอานะครับอันนี้ก็อาจจะไกลไปเราก็เลื่อนเข้ามาไกลสักประมาณนี้เสียงก็จะพอดีนะครับจะประมาณนี้เลยในการใช้งานนะครับการ stream หรือใช้งานกับสมาร์ทโฟนผม confirm ว่าใช้งานได้แต่ต้องใช้ควบคู่กับแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรซึ่งในเว็บไซต์ของเรามีขายด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ถ้าใครไม่ใช้ สามจุดห้า มิลลิเมตรตัวนี้ที่เป็น ที อาร์ เอส แบบ สาม ขีดที่ทางร้านเราขายเนี่ยนะครับจะไม่สามารถใช้งานได้ต้องไปหาแจ็คตัวนี้มาซึ่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับกดเข้าไปซื้อเนี่ยโอ้โหเข้ามาคลิปเดียวได้สองชิ้นเลยนะครับผมถือว่าคุ้มมากๆอย่าลืมสั่งตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับผมสั่งไปจะได้ใช้งานกับสมาร์ทโฟนได้สำหรับไมโครโฟนตัวนี้นะครับรายละเอียดอยู่ด้านล่างแล้วความสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับไมโครโฟนตัวนี้จะสั่งได้ยังไงถ้าไม่มีราคาบอกนะครับผมบอกไว้เรียบร้อยดูด้วยอยู่ด้านล่างนะครับรายละเอียดทุกอย่างเลยพร้อมช่องทางการติดตามติดต่อทุกอย่างเลยสุดท้ายเหมือนเดิมลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้ subscribe ด้วยตรงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ I know.